แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ยี่สิบหกเนี่ย
เอออยู่ต่างประเทศค่ะ
เอาอยู่อยู่ประเทศอะไรฮะ
อยู่ที่เดนมาร์กค่ะ
โหไปทำอะไรเดนมาร์กอะครับฮะ
เนโตเอ้ย
เลโตเลโต
การโตที่นี่ค่ะใช่ค่ะถ้าแบบเป็นเพื่อนเพื่อนพิเศษก็ได้
อืมเป็นเพื่อนพิเศษใส่ไข่อะไรเงี้ยเหรอเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะไรเงี้ยเหรอเป็นได้เหรอแล้วมี
ใช่ค่ะ แบบแบบเนี่ยแบบคนคนหัวทองเนี่ยไม่ชอบ
อืม อ๋อมาถึงเอ้า
อะไรเอ้าแล้วผมไปพูดอะไรกับคุณเนี่ยผมยังไม่ได้พูดอะไรกับคุณเลย
เออมันเหมือนมาถึงหน้ามาถึงหน้ามึงอะเขาไม่ชอบแล้วแค่เห็นหน้าก็
คุณเคยมาพูด
เอ้า
เหม็นแล้วเข้าใจไหม
ผิดอะไรครับเนี่ยผมยังไม่ได้คุยกับคุณเลยไม่เคยเจอคุณเลยคุณเลซี่
มึงผิดที่หน้าเป็นอย่างงี้ไงน้อง
เออ
เจอก็ทัก
กลัวทัก
ไม่ใช่
ไปทั่ว
เรื่อย
สเปคไม่ชอบลัก
โอ้ยเขาชอบมึงมากมั้งเชื่อดิ
ๆโอ้โหคุณใช่ชอบมากมั้งเพราะว่าผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้ไม่ใช่ผู้ชาย
เออเชื่อ โอ้โห
คุณอย่าคุณอย่าที่ใส่ผมเป็นตัวอย่างผมขอเถอะ
ไอ้จุก งานกูเป็นงานกูเป็นนี่แหละสมมติกูคือจะใช้อ้วนเนี่ยไปหยิบของให้นะ
ถ้าแบบนั้นก็จะแบบ ถ้าอยู่ด้วยกันก็จะเข้าไปใกล้ๆแล้วก็กอดคอข้างหลังอะค่ะ
อ่า อ๋อ อ๋อแล้วบอกว่าเออ
ใช่แล้วก็ซกที่คอ
อืมโอ้โหเห็นภาพเลย
แล้วก็บอก
อื้อหือ
ซกที่คอแล้วก็พูดข้างๆเขาว่าไปเอาของให้หน่อยได้ไหม
อืมไปหยิบเองก่อนเล่นเกมอยู่อย่าเพิ่งกวนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะคุณจะตอบยังไง
โอ้เอาให้หน่อยนะแล้วก็จะโอ้มันมันจะไปทางอื่นนะคะ
เออ <laughs> อ่ะโอเค
ไอจีค่ะ
ไอ จี อ่ะครับอ่ะ
เค เอ็ม ค่ะ
เค เอ็ม เค โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งแล้วเช่นเคยนะกับรายการที่มีชื่อว่า The กามเวอร์ Season สองนะครับโอ้โหวันนี้อยู่กันใน อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะฮะเดินทางกันมา ยี่สิบเอ็ด คนในซีซั่นสองแล้วจะจบที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนแล้วนะฮะ The กามเวอร์ นี้ เช่นเคยครับก่อนที่จะไปรับชม รายการ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปต่อๆไปด้วยนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่พิเศษนะฮะ อี พี ที่เราได้ไปเจอคนที่ร้อนเงินเข้ามานะฮะในประเทศเราเพื่อจะซื้อรถและตัวเขาก็ไม่อยากเป็นหนี้ว่าก็เลยเชิญชวนเขามาออกรายการและเขาก็มาอย่างทันทีทันควันว่าเขาไม่อยากเป็นหนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักผู้หญิงคนนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับว่าเขาชื่ออะไรชื่อแซ่อะไรอ่ะครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ ไอซีหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อเลซี่ แอล ซี ค่ะ
ซี แอล ซี หนูอายุเท่าไหร่นะไอซีอ่ะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเนาะหนูเลยสิครับหนูจำได้ไหมว่าหนูเล่น
คะ
GTA roleplay เนี่ย มานานแล้วหรือยัง
เพิ่งเล่นเลยค่ะประเทศเนี้ยประเทศแรกเลยค่ะ
อ๋อเหรอใช่เหรอเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ใช่ค่ะไม่เคยเล่นเลย
ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
ไม่เคยค่ะ
แล้วแล้วหนูไปรู้จักแบบอ่า roleplay ได้ไงอ่ะ
รู้จักเพื่อนค่ะเพื่อนชวน
เพื่อน เพื่อนอ้าวแต่หนูไม่เคยเล่นเลยนะ
ใช่ค่ะไม่เคยเล่นแต่เห็นว่าแบบน่าสนใจดี
อ๋อแล้วก็คือเพื่อนชวนมาประเทศนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะเพื่อนชวนมาก็เลยมาสอบ
อ๋อ
สอบเข้าเลย
สอบเข้าเลยแล้วแล้วระยะเวลาที่เล่นประเทศนี้นานขนาดไหนแล้ว
ใช่ค่ะ น่าจะน่าจะครบเดือนแล้วมั้งคะเลยจำไม่ได้
ครบเดือนแล้วถูกต้องไหม
คิดว่านะคะใช่ค่ะ
อื มครบเดือนแล้วแล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่เล่น First Impression
สนุกมากๆเลยค่ะแล้วคนในประเทศนี้มีแต่น่ารักช่วยกันตลอด
อืมแล้วมีข้อเสียไหมประเทศนี้
มีค่ะหูดับบ่อยค่ะ
แค่นี้
ใช่ค่ะหูดับบ่อยแล้วก็อืมมีน่าจะมีค่ะแต่จำไม่ได้แล้ว
ไม่มีปัญหาเรื่องอื่นแล้วถูกต้องไหมแต่ก็คือประมาณนี้ฮัลโหลอ่ะอ่ะโอเคเล่นมาหนึ่งเดือนแล้วอยากจะรู้จังแล้วว่าสถานะตอนเนี้ยของหนูเลซี่นะครับโสดหรือมีแฟนแล้ว
ได้ยินค่ะ โสดค่ะโสด
คุณโสดสนิทปะ
โสดสนิทเลยค่ะ
ไม่มีคนคุยเลยเหรอไม่มีใครมาจีบเลยเหรอ
อืมเหมือน เหมือนจะมีมาจีบอะค่ะแต่ว่าเลยชอบอยู่คนเดียวเพราะเลยต้องเลี้ยงน้องเลยมีน้องค่ะ
เลี้ยงน้องน้องคือน้องเดินไม่ได้เหรอครับหรือยังไงต้องเลี้ยงน้องอ่ะอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะว่าถ้าเรามีคนคุยหรือมีแฟนเราก็ต้องให้เวลากับเขาเลยอยากให้เวลากับน้อง
อ๋อตอนนี้ยังอยากให้เวลากับน้องอยู่เลยไม่อยากมีแฟนถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
มีคนมาจีบก็ แล้วเราเปิดใจไหมให้คนที่เข้ามา
เป็นได้แค่เพื่อนเปิดใจค่ะ
เปิดใจแต่ให้ได้เป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้น
ใช่ค่ะถ้าแบบเป็นเพื่อนเพื่อนพิเศษก็ได้
อืมเป็นเพื่อนพิเศษใส่ไข่อะไรเงี้ยเหรอเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะไรอย่างเงี้ยเหรอเป็นได้เหรอ
ใช่ค่ะ
เออไม่ทำไม
ได้แต่ว่าอย่าหึงอย่าหวงเพราะเลยไม่ชอบเลยอึดอัด
โอ้โห โอ้โหเชี่ยอินดี้ซะด้วย
ไม่แต่เลยก็จะไม่หึงหวงพวกคุณไงถ้าพวกคุณจะไปคุยกับใครเลยก็ไม่ว่า
แหม เอออ๋อ อ๋อมาถึงฝั่งผู้ชายใช่ไหม
แต่แต่ก็อย่าใช่แต่ก็อย่าทำกับเลเหมือนกันใจเขาใจเรา
อ๋อ อ๋อใจเขาใจเราก็ไม่มีอะไรมากครับไม่อยากจะถามอะไรมากเพราะว่าเล่นมาแค่เดือนเดียวอยากจะรู้อยากจะรู้อีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่านิสัยใจคอผู้ชายแบบไหนที่ในประเทศนะที่คุณเลซี่รู้สึกว่าอ่ะคนเนี้ยเหมาะที่จะเป็นคนพิเศษสำหรับคุณเลซี่
ชอบคนที่ไม่พูดเยอะแล้วก็ชัดเจนกับเรา
ไม่พูดเยอะ
ใช่ค่ะ
อ่าไม่พูดเยอะแล้วก็ชัดเจนกับเรา
เจไม่พูด พูดเยอะได้แต่ว่าไม่พูดมาก
ไม่พูดมาก ไม่พูดไปเรื่อยอะไรง่ายๆถูกต้องไหม
ใช่ค่ะไม่พูดไม่พูดไปเรื่อย
อืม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 แล้วมี
แบบแบบเนี้ยแบบคนคนหัวทองเนี่ยไม่ชอบ
อืม อ๋อมาถึงเอ้า
อะไรเอ้าแล้วผมไปพูดอะไรกับคุณเนี่ยผมยังไม่ได้พูดอะไรกับคุณเลย
เออเออมันเหมือนมาถึงหน้ามาถึงหน้ามึงอะเขาไม่ชอบแล้วแค่เห็นหน้าก็
คุณเคยมาพูด
เอ้า
เหม็นแล้วเข้าใจไหม
ผมผิดอะไรครับเนี่ยผมยังไม่ได้คุยกับคุณเลยไม่เคยเจอคุณเลยคุณเลซี่
มึงผิดที่หน้าเป็นอย่างนี้ไงน้อง
เออ
คุณเคยทักค่ะ
อ้าวไอ้จุกไอ้จุกเอาแล้ว
เคยทักคุณตอนไหน
คุณจำไม่ได้
เอาแล้ว
ใช่ผมจำไม่ได้ผมรักของคุณ
เอาแล้ว ไอ้จุกทำไมมึงคนอย่างนี้วะน้องฮะเมื่อไหร่จะเลิกเจ้าชู้สักทีวะ
ไม่นานเธอก็จางหายอยู่ในออกมาสาย
ฮะ ฮะ เอาแล้วเอ๊ะอย่าบอกนะคุณจุกเคยทักมาหาคุณด้วยฮะ คุณหนุ่มเลซี่
ไม่เคยอ่ะ
ไม่
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยทักไม่เคยทักส่วนตัวไม่เคยทักทางโทรศัพท์ค่ะแต่เขาเจอแล้วเขาก็ทักไปทั่ว
อาจ อ๋อแต่เจอก็ทัก
ไม่ใช่
ทักไปเรื่อย
ไปทั่ว
สเปคไม่ชอบลัก
โอ้ยเขาชอบมึงมากมั้งเฮียนี่
โอ้โหคุณใช่ชอบมากมั้ง
เออเหมือนหล่อไอเวน
ไม่ชอบแล้ว ไม่ชอบคนพูดน้อยเหมือนกันแหละ
นะ
ขอโทษค่ะที่พูดน้อย
เออแล้วเขาไปพูดน้อยที่หน้ามึงเหมือนไงหึ ฮะ ใช่นี่อ่ะสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากฮะอยากจะให้ฝากอะไรถึงถ้าคุณมีแฟนในประเทศเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงเขาไหมเผื่อเขามาย้อนดูคลิปนี้นะแล้วเขารู้สึกอ่า
อื ม
หัวใจพองโตเมื่อได้ยินคลิปนี้และเขาเป็นคนที่พิเศษของคุณณวันนั้น
ไม่ค่ะนอกใจได้ค่ะเลยไม่ว่าแต่เลยต้องมาเป็นที่หนึ่ง สมมติอยู่กับกิ๊กอยู่เลยโทรหานี่คือต้องมาหาเลย
โอ้โห ก็คือมีกิ๊กมีอะไรได้หมดเลยไม่ว่า
ได้ค่ะไม่ว่า
โอ้โหเชื่อ
เพราะว่าผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้ไม่ใช่ผู้ชาย
โอ้โห
คุณจะเอาคุณจะเอานิสัยผมเป็นตัวอย่างผมขอเถอะ
ไอ้จุก งานกูเป็นงานกูเป็นนี่แหละ
<laughs> คุณจะเอานิสัยผมไปเป็นตัวอย่างครับคุณเลซี่คุณจะพูดถึงนิสัยผมแค่นั้นแหละ
โอ้โห ผู้ชายที่ไม่ใช่เจ้าชู้ไม่ใช่ผู้ชายแล้วอ้วนเป็นอะไรอะครับไม่ใช่ตอบว่าทีฮะ
จริง
<chuckles>
อ้วนอ้วนเป็นสาวสองใช่ไหมฮะ
ไม่ก็แบบ <chuckles> ไม่ใช่ มันเลยหมายถึงแบบโดยปกติไงผู้ชายที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมที่ไม่เจ้าชู้มันไม่มีเสน่ห์ค่ะ
โดยปกติ มันไม่มีเสน่ห์ถูกต้องไหมฮะอ๋อโอเคโอเคในความในมุมมองของหนูเลซี่ถูกต้องไหมฮะโอเค
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับครับครับอ่ะ จบไปแล้วครับสำหรับ ไอ ซี ตอนนี้น้องเลซี่พร้อมไหมที่จะไป โอ ซี แล้ว
พร้อมค่ะพร้อม
พร้อมนะอ่ะโอเคครับมาแนะนำตัวก่อนเลยว่าน้องเลซี่ครับจริงๆแล้วหนูชื่อเลซี่จริงๆไหมในชีวิตจริง
ไม่ค่ะชื่อการค่ะ
การน้องการอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ชื่อการค่ะยี่สิบหกค่ะ
การอายุเท่าไหร่ฮะ อุ้ยยี่สิบหกโอ้ย
ใช่
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ยี่สิบหกเนี่ย
เอออยู่ต่างประเทศค่ะ
อยู่อยู่ประเทศอะไรฮะ
อยู่ที่เดนมาร์กค่ะ
โหไปทำอะไรเดนมาร์กอะครับฮะ
เนโตเอ้ย
เลโตเลโต
การโตที่นี่ค่ะ
อ๋อการน้องการคุณพ่อคุณแม่ไปอ๋อคุณพ่อเป็นคนเดนมาร์กถูกต้องไหมถ้าให้เดา
ไม่ใช่ค่ะพ่อเลี้ยงค่ะพ่อเลี้ยงแม่แต่งงานมาแล้วก็ตามแม่มาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดเลย
อ๋อพ่อเลี้ยง อ๋อ อ้าวแล้วบอกโตที่นี่ก็ไม่ได้เกิดที่นู่นเหรอหรือยังไงงง
ไม่ค่ะเออเกิดที่ไทยแต่ว่าโตที่เดนมาร์กค่ะ
อ๋อเกิดที่ไทยโตที่เดนมาร์กก็คือแล้ว
ใช่มาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้แล้วเป็นไงบ้างใช้ชีวิตตั้งแต่อายุสิบเอ็ดถึงอายุยี่สิบหกเนี่ยอยู่ที่เดนมาร์กดีไหมโดยรวมแล้วเผื่อมี
ดีค่ะดีทุกอย่างเลย
เราเรียนเราเรียนต่อเลยถูกต้องไหม เรียนไหม
ใช่ค่ะเรียนภาษาเดนมาร์กเรียนโรงเรียนเดนมาร์กเลย
เรียนเรียน เรียนเดนมาร์กเลยแล้วหนูไม่สิบเอ็ดขวบแล้วหนูเรียนเรียนรู้เรื่องได้ไงภาษาเดนมาร์กอะนะตอนนั้น
อืมตอนในช่วงสองสามปีแรกจะไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะเพราะว่าเรายังเด็กอะแต่ว่าเด็กมันหัวไวภาษาเดนมาร์กเลยค่ะ
เดนมาร์กเนี่ยเขาพูดภาษาอะไร เขามีภาษาเป็นของตัวเองเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะภาษาเป็นของตัวเองแต่เด็กเรียนรู้ไวค่ะแป๊บเดียวสองสามปีก็ได้แล้วค่ะ
โอ้ ยากไหม ยากไหมภาษาเดนมาร์กเนี่ยอย่างสวัสดี
ยากมากเลยสวัสดีก็แค่ Hej
Hi How are you
ใช่ค่ะ Hej
แล้วอย่าง How are you อะ
เอ่อ Hvordan går det
โอ้โห จุกครับคุณจุกคุณจุก
ๆครับผม
คุณจำได้ไหมประสบการณ์ที่คุณไปอยู่อ่ามอนเตเนโก
เฮ้ยธรรมดาอย่าพูดเลย
สามเดือนที่คุณไปไปแลกเปลี่ยนที่นั่น
เกิดมาแต่เร็ว
เฮ้ย
ฮะ
ก็มาเตบังชู
เอ้ยอันนี้แปลว่าอะไรครับเจ้าช่วยแปลหน่อยต้องแปลด้วยละต้องแปลแล้วล่ะ
สวัสสวัสดีคุณเลซี่และคุณตี
โอ้โหเชี่ย
แต่ไม่มีชื่อเลยกับคุณตีเลยนะ
ของ ของจริงเลยนะ
ไม่ครับของผมคือเป็นภาษาทางการของที่ประเทศเขาครับ
ใช่ใช่มันเป็นสถานการณ์ครับอันนี้อันนี้อันนี้น้องว่า
ไม่ใช่ภาษาสาธารณะแบบที่คนทั่วไปใช้ได้ครับมันเป็นประเทศที่แบบว่าปิดกั้นครับ
อ่าอ่าใช่อันนี้ ต้อง
อ๋อ
ใช่มันเป็นประเทศเขาเรียกว่าเป็นประเทศอิสระคือไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครสามารถมีทรัพยากรเป็นของตัวเองได้ภายในประเทศแล้วคุณจุกไปทำอะไรมาครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
สามเดือนที่ผ่านมาได้ข่าวว่าเป็นทูต
สามเดือนที่นั่นผมไปเรียนมาครับระดับปอตรี
เป็นทูต เป็นทูตของไทยด้วยใช่ไหมเป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่ำเรียนที่มอนเตเนโกร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
วันแรกที่ไปเหยียบที่นั่น
สามเดือนเนี่ย
ฮะสาม
สามเดือนเนี่ยผมเรียนกฎหมายมาเนี่ย
กฎหมายโอ้ยโอ้ยสำเนียงไปแล้วนะสำเนียงกลับมาเหมือนมอนเตเนโกรแล้วนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
ไอ้ยเดี๋ยวคุณกลับมาก่อนคุณกลับมาก่อน
สวัสดีครับกลับกลับไทยมาไม่นานครับผมครับเพิ่งผมกลับไทยมาไม่นาน
เออ เออคุณใจเย็นคุณใจเย็นครับผมรู้แล้วว่า accent คุณเนี่ยมันแบบอ่า speak เวลา speak ทีมันออกแบบต่างประเทศเลยอะ
Yeah Speak มากุสมิ
เฮ้ยอันนี้แปลว่าอะไรอะ อันนี้แปลว่าอะไรอะ
คือภาษาบ้านผมครับ speak แบบชาวบ้านชาวเมืองผมพูดเมื่อกี้
อ๋ออันนี้แปลว่าชาวบ้านชาวบ้านอันนี้อันนี้แล้วมอนเตเนโกรเนี่ยพอจะคุยกับเดนมาร์กรู้เรื่องปะ
ใช่ครับผม เออสบายครับถ้าเขาฟังผมบอก
ไม่น่าจะรู้เรื่องค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยว
แต่ผมฟังคนออกนะภาษาเดนมาร์กเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวคุณคุณลองคุณลองพูดเดนมาร์กเนี่ยเขาจะตอบเป็นมอนเตเนโกรอะคุณคุณ คุณการ
เขาเขาชื่ออะไรนะคะ
คุณจุกเขาชื่อจุก
ไฮคุณจุก
เนี่ย
<laughs> เดนมาร์กก็พูดคุณจุกเหรอ
ผมรู้นะ นี่ผมรู้นะ
ไม่
เดนมาร์กก็พูดคุณจุกเหรอ
ก็คุณจุกไงก็แค่ไฮคุณจุก
อ๋อ
แค่สวัสดีค่ะคุณจุกก็เป็นปัญไม่มันเป็นประโยคเริ่มต้นไงคะ
ไม่ ก็ อ๋ออ๋ออ่ะโอเคโอเคโอเคนึกว่าแบบเขาพูดคุณจุกเลยอะไรอย่างเงี้ยเดนมาร์ก
เอา
<laughs> แล้วอ่ะต่อคุณจุกตอบเขาดิไฮต่อดิ
ดองเซด็อกมากระดองเดโว อ่ะอึ้ง
ไปสนาก็รวม โพลีฝึกละเลย
ไม่ไม่ไม่คุณพูดรู้คุณพูดคุณฟังรู้เรื่องคุณสารมา
แม่งเขาตามน้ำผมเฉยเลยว่ะ ก็ตามน้ำผมเฉยแล้วสิ
มึงมาตอนโก มึงมาตอนโกต่อดิมึงตอบก็ไม่ดีน้อง
แล้วคุณตอบว่าอะไรนะเมื่อกี้คุณตอบว่าอะไรนะ
อย่าเสียหน้าดิ ไม่เอาขอขอพูดอีกทีครับขอ
คุณตอบว่าอะไรนะ
อย่างตะกี้อีกทีตะกี้จุกฟังไม่ชัด
ไปสนาก็รวมโพลีฝึกละดิ
อะไรนะครับ
อืมเขาบอกแล้วอ่ะ
โบเซเมเนโวเซมาเซชีวันทูดี
ก็คือ เดี๋ยวทำไมมีวันทูทรีด้วย
อ่าอ่าอ่า อ่ามันเป็นภาษาเลขไงก็คุณถามผมว่าคุณเนี่ยอยู่มากี่อยู่ที่เมืองนี้มากี่เดือนแล้วใช่ไหมที่คุณถามผมมาผมบอกว่า
ใช่ครับ เออเออเออ
ไม่ใช่ค่ะ
ผมเนี่ยอยู่มาประมาณวันทูดีคือสัตว์ แม่ง
อ่ะอ่ะครับต่อฮะต่ออ่าเรียนอยู่ประมาณสองสามปีแรกเนี่ยมันยากมากถูกต้องไหมเดนมาร์กแล้วเราค่อยมาเข้าใจช่วงท้ายๆถูกต้องไหมพอโตมาแล้วก็เริ่มเข้าใจแล้ว
ใช่ค่ะช่วงสามสี่ปีหลังก็เริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มคล่องปรือแต่ว่า ได้ภาษาไทยเพราะว่าเล่นเกมเยอะอะค่ะ
คล่องปรือนี่ถึงขั้นที่แบบฟังเดนมาร์กรู้เรื่องทุกคำแล้วก็พูดตอบได้เลยถูกต้องไหม
เออใช่ค่ะเป็นภาษาที่เก่งกว่าภาษาไทยค่ะ
อ๋อเก่งกว่าภาษาไทยด้วยซ้ำก็คือเอาเรียกภาษาแม่เลยแหละของคุณคุณการถูกต้องไหม
ใช่ค่ะภาษาแม่เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นมากกว่าที่ไทย
อืมอืมก็ไปอยู่ตั้งแต่สิบเอ็ดแล้วไม่ได้บินกลับไทยเลยเหรอตั้งแต่สิบเอ็ดอ่ะ
กลับทุกปีเลยค่ะกลับทุกปี
กลับทุกปีก็กลับมาอยู่นครสวรรค์อย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไง
พอเริ่มเริ่มโตไม่ค่ะอยู่กรุงเทพค่ะ
เอ้าย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วหรือยังไง
เปล่าค่ะแบบไม่สนิทกับญาติก็เลยไปเที่ยวมีเพื่อนที่กรุงเทพก็เที่ยวกับเพื่อน
อ๋อมาเที่ยวที่กรุงเทพอ๋อปีละครั้ง
ใช่ค่ะไม่ค่อยได้กลับนครสวรรค์
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแล้วอ่าคุณการเรียนถึงระดับไหน
จบเป็นคุณครูค่ะคุณครูสอนอนุบาลใช่ค่ะ
และและคุณและแล้วคุณการได้เป็นไหมได้ไปณตอนนี้ยังเป็นครูไหม
ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วค่ะเพราะว่าเด็กปวดหัวไปหน่อยทำได้อยู่สองปีก็ก็ออกค่ะ
เด็ก อ๋อทำได้สองปีก็ออกเด็กปวดหัวนี่คือยังไง
ใช่
คือสอนจนเด็กปวดหัว <laughs> เด็กร้องไห้เลยอย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่าไง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เออเด็กต่างประเทศเขาจะกวนตีนเยอะไปหน่อยอะค่ะ
กวนตีนเยอะ
เพราะว่าพ่อแม่เขาตามใจใช่เขาไม่ค่อยมีความเคารพแล้วก็แบบแบบเด็กอะค่ะเด็กก็คือเด็ก
อืมอืม
แต่ว่าเป็นคนที่ความอดทนต่ำนิดหน่อยแต่ว่าชอบเด็กนะคะ
อ๋อก็เลยตบตบไปสักทีสองทีถูกต้องไหมให้นิ่ง
ไม่ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ <laughs> แบบ
มีกฎหมายห้ามห้ามทำร้ายเด็กค่ะ
มึงไม่นิ่งเหรอโบ๊ะอะไรเงี้ยอ๋อไม่มีนะครับไม่มีนะ
ไม่ค่ะจะจะนิ่งใส่จะเงียบเงียบจนเขาเหนื่อยไปเอง
แต่แต่ พอตอนนี้นะตอนนี้ก็แสดงว่ายังว่างอยู่ไม่ได้ทำอะไรถูกต้องไหม
ไม่ได้ทำค่ะที่บ้านมีธุรกิจ
อืม ถามหน่อยทุเอาที่บ้านทำอะไรฮะที่บ้านที่เดนมาร์กอะเหรอ
ร้านอาหารค่ะ
ร้านอาหารร้านอาหารไทยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ร้านทำเล็บ
ร้านทำเล็บด้วย มันเป็นอาหารไทยเลยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
คือถ้าวัวถ้าวัวไปเดนมาร์กวัวได้กินเลยปะอร่อยเลยปะ
ได้ได้ค่ะอร่อย
ถ้าถ้าไปเดนมาร์กเนี่ยเป็นไกด์ให้หน่อยได้ปะถ้าสมมติว่าไปอ่ะ
ได้ค่ะถ้ามาได้ค่ะถ้ามาได้ก็
อ๋อถ้าเป็นถ้ามาได้ตอนนี้เดนมาร์กโควิดหนักไหม
มันเข้ายากค่ะไม่มีนะคะเขามีวัคซีนแล้วเขาฉีดวัคซีน
อ๋อคนทั้งประเทศเขาได้รับวัคซีนหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือไม่ติดแต่ว่าก็เอ้ยไม่
อ๋อไม่เหมือน ไม่เหมือนประเทศเพื่อนบ้านเราเลยนะครับตอนนี้ก็ยัง
<chuckles>
กังวลเรื่องผลข้างเคียงของวัคซีนอะไรซินซินอะไรแหวกแหวกอะไรอยู่เลยเออเอออันนี้อันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่นะก็คือแบบอยากจะไปต่างประเทศเพื่อไปฉีดวัคซีนฟรีอยู่เหมือนกันนะครับอะไรประมาณเนี้ยครับและอยากยิงตรงเลยละกันว่าตอนนี้สถานะของคุณการเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยที่อยู่เดนมาร์กเนี่ยคุณโสดหรือมีแฟนแล้วฮะ
โสดค่ะโสดสนิทเลยไม่มีคนคุยด้วย
โอ้โหโอ้โหแสดงว่าคุณก็อยากจะ present ตัวเอง อันนี้เหมือนกันนะเข้าใจไหมว่าก็
เออไม่เชิงค่ะ
ไม่เชิงนะครับอ่ะเพราะอะไรถึงโสดสนิทไม่มีแฟนมากี่ปีละกี่เดือนแล้วดีกว่า
ประมาณสามสี่ปีค่ะ
สามสี่ปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่มีแฟนเลยไม่มีคนมาจีบไม่มีกินกรุบ
มีคนมาจีบแต่ว่าไม่ได้คุยค่ะเพราะว่าแบบไม่ไม่ชอบคนที่เข้ามาจีบไม่ชอบผู้ชายจีบ
ไม่ชอบผู้ชายจีบชอบไปจีบผู้ชายถูกต้องไหมฮะ
ไม่ชอบใน ในในความรู้สึกที่แบบเราเจอกันแล้วชอบกันทั้งคู่แต่ไม่ชอบที่เขาชอบเราคนเดียว
อ๋อต้องอื้อหือ แล้วเอาแล้วถ้างั้นมันก็จะไปมันก็เจอเป้าหมายยากกันเลยถ้างั้นอ่ะเพราะจะหา
ใช่ค่ะเจอยากต้องเป็นคนที่เล่นเกมด้วยกันถึงจะได้เจอเพราะว่าไม่ค่อยออกจากบ้าน
อ๋อแล้วสเปคอะฮะสเปคผู้ชายในอุดมคติของคุณการนะเอา physical ก่อนนะคือภายนอกเป็นแบบไหน
ชอบคนสูงแต่งตัวเป็นค่ะ
คุณการสูงเท่าไหร่ฮะ
ร้อยห้าสิบแปดค่ะ
ร้อยสิบแปดก็ถือว่าตัวเล็กในระดับหนึ่งถูกต้องไหมชอบคนสูงแบบสูงขนาดไหน
ใช่ค่ะ
ร้อยห้าสิบเก้ามาจีบได้ไหม
ร้อยเจ็ดสิบฮะไม่ไม่เอาค่ะไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาร้อยเจ็ดสิบขึ้นไป
ไม่ได้
ร้อยแปดสิบนี่ได้ไหม
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะขึ้นไป
ร้อยแปดสิบนี่ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้
ได้นะแล้วมีอะไรอีกฮะอาเข้มหรือตี๋ชอบแบบไหนไอ้นี่นะ
ก็ได้หมดอะค่ะแบบไม่ได้สนเรื่องหน้าตาแบบความหมายอะค่ะ
ก็ได้หมด ไม่ได้สนเลย ขอแค่
ใช่ไม่ได้มองที่หน้าตา
ไม่ได้มองที่หน้าตามองที่ไหนฮะที่จิตใจ
เออก็เชิงไม่เชิงค่ะ
เออ ไม่เชิงอีกด้วย
ถ้าคุยแล้วถูกคอก็ได้ค่ะ
ก็ได้ถูกคอนี่
แค่เขาทำให้เรายิ้มได้ทำให้เราไม่เบื่อ
อ่าอย่างคุณจุกครับอย่างภาษาอังกฤษนี่ได้ไหม
ได้ครับ
อย่าง mango
มะเมื่อ
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่เห็นตอบภาษาอังกฤษเลยอะครับ
แล้วคุณถามผมภาษาอังกฤษเพื่ออะไรครับ
<laughs> แพ้แบบเป็นไงโอ้โหคุณนี่ได้เหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยพอพอจะหัวเราะไหมฮะพอจะหัวเราะสักนิดหนึ่งไหมอ่ะมาถึงเรื่องอันนี้กันบ้าง
เออ เออ
เรื่อง อ่าคุณการคิดว่าตัวเองนะฮะมีข้อดีข้อเสียไงบ้างทางด้านนิสัยของตัวตัวคุณเองนะเอาเริ่มจากข้อเสียก่อนก็ได้ใจร้อนละหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็ความอดทนต่ำ
ต่ำสองอ่ะ อะไรอีกขี้หึงขี้หวงนี่ไม่มีเลย
ไม่ชอบให้
อืม
ไม่ไม่ค่อยค่ะมีห่วงนะแต่ว่าไม่หึงแบบไม่หึงมั่วแต่จะมีแบบเออใครมาแตะคุณได้แต่คุณอย่าไปแตะเขาแบบเนี้ยค่ะ
แล้วถ้าเห็นแฟนคุณ
ใครมาจีบคุณก็ได้แต่แต่คุณอย่าไปจีบเขาคือต่อหน้าเราอ่ะ
อืม อ่ะต่อหน้าเราอ่ะโอเคอย่าให้เราเห็นนะแต่ลับหลังทำเต็มที่เลยจะขี่คอกันก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลับหลังคุณจะทำอะไรก็ได้ใช่ค่ะแล้วก็
มีอะไรอีกข้อเสียตัวมึงเองเลยอ่ะ
อืมเป็นคนเข้าใจอะไรยากถ้าสื่อสารกับภาษาไทยถ้าแบบทะเลาะกันนี่คือต้องเงียบเพราะว่าถ้าพูดเยอะจะไม่เข้าใจ
อืม เพราะเถียงไม่ได้
ใช่เถียงไม่ได้แล้วแล้วแปลไม่ค่อยนี่จะเข้าใจผิด
เออเถียงไม่ได้ เออ แล้วอะไรอารมณ์ร้อนแล้วอารมณ์เคยอารมณ์ร้อนถึงขั้นแบบด่าแบบคำหยาบมีไหมรู้จักคำหยาบภาษาไทยไหม
ไม่ไม่ค่อยรู้ค่ะแต่ว่าไม่ค่อยใช้ที่บ้านไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ค่อยใช้แล้วเคยโมโหใครถึงขั้นต้องด่าไหมฮะ
ไม่ค่ะถ้าโมโหก็คือร้องไห้เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ โมโหมากๆคือร้องไห้
ร้องไห้ ร้องไห้เลยเพราะจะพูดก็พูดไม่ได้พูดไม่รู้เรื่อง <laughs>
ใช่ค่ะอึดอัด ใช่ใช่ค่ะเถียงไม่ออก
เออน่าสงสารนะครับถ้าให้พูดอ่ะเป็นคนไทยที่น่าสงสารมากเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ยแบบเชื่อเว้ยกูจะจะด่ามึงว่าไอ้เฮี้ยเหลือเกินแต่คือกูแบบกูอยากจะด่ามึงเป็นชุดไอ้เฮี้ยไอ้สัตว์สวะขยะสถุนอะไรเงี้ยอยากจะด่ามึงเหลือเกินแต่กูก็แบบไม่อยากรวบรวมคำพูดไม่ถูกอีกกูร้องไห้แม่งเลย
ใช่ค่ะใช่
อืม เชี่ย แล้วมีอะไรมีอะไรอีกฮะ <laughs> มีอะไรอีก
เออ
ข้อเสีย
ไม่มีค่ะ
อ่ะมาเรื่องข้อดีกันบ้างข้อดีที่ว่ามองก็คือไม่เป็นคนไม่จู้จี้จุกจิกนะ
ใช่ไม่จุกจิกค่ะ
เออ ใจดีไหมเป็นคนใจดีไหมไม่เลย
เออใจอ่อนดีกว่าเรียกว่าใจอ่อน
ใจอ่อนอ่ะอย่างเช่นถ้าแฟนแบบคุณจับได้ว่าแฟนเขาเขานอกใจคุณต่อหน้าต่อตาคุณเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขามาง้อคุณคุณก็จะคืนดีถูกต้องไหม
อืมก็ขึ้นอยู่ที่ว่ามันเป็นครั้งที่เท่าไหร่
อ๋อถ้าครั้งที่เจ็ดร้อยแปดสิบหกอะ
ถ้าครั้งแรก ก็จะเฉยๆค่ะก็จะบอกเขาว่าดีได้แต่เราจะไม่รู้สึกดีใจนะ
<laughs> ก็ อืมโอเครู้สึกดีใจนะ
ใช่ค่ะ
เจ็ดร้อยแปดสิบหกนี่ถือว่าเยอะนะครับ
<chuckles>
<laughs> คุณไม่คุณไม่ตกใจกับตัวเลขที่เขานอกใจคุณเลยเหรอ
อ๋อไม่ <chuckles> ไม่
ฮะผมยังงงเลยว่าเออผมถามอะไรไปคุณคุณก็ตอบแบบเฉยๆมากเลยอะไอ้แค่ครั้งที่เจ็ดร้อยนะเว้ยที่เขานอกใจอะ
ไม่รู้
<laughs> มีอะไรอีกครับข้อดีพูดมาเลยพูดมาเลยตัวคุณสำหรับตัวคุณเองอะ
<chuckles> แล้วก็เป็นคนที่งอนแต่ว่าหายเองไม่ต้องง้อ
เป็นคนขี้เล่นไหมเฮฮาไหมเป็นคนเฮฮาไหมฮะ
ไม่ค่อยอะค่ะแต่ว่าอ้อนนิดหน่อย
อ้อนนิดหน่อย
ไม่ค่อยเล่นตลกไม่เป็นไม่ค่อยเก็ตมุกค่ะ
เล่นตลกไม่เป็น แล้วคุณอ้อนเขายังไงอ่ะว่าอยากจะลองจำลองสถานการณ์ได้ไหมสมมุติคุณคุณจะใช้อ้วนเนี่ยไปหยิบของให้นะ
ถ้าแบบนั้นก็จะแบบ ถ้าอยู่ด้วยกันก็จะเข้าไปใกล้ๆแล้วก็กอดคอข้างหลังอะค่ะ
อ่า อ๋อ อ๋อแล้วบอกว่าเออ
ใช่แล้วก็ซบที่คอ
อืมโอ้โหเห็นภาพเลย
แล้วก็บอก
อือหือ
ซบที่คอแล้วก็พูดข้างๆเขาว่าไปเอาของให้หน่อยได้ไหม
อืมได้ไหมบอกโอ้ที่รักเล่นเกมอยู่ไปเอาเองได้ไหม
ใช่ค่ะ อืมนั่นแหละค่ะ
อ้าวแค่เนี้ยเหรอมีแค่เนี้ยความพยายามมีแค่เนี้ยเหรอ
ว่ามันไม่แค่นี้แต่มันบอกไม่ถูก
เอาคุณจะพูดยังไงต่อล่ะครับจะบอกไปไปหยิบเองก่อนเล่นเกมอยู่อย่าเพิ่งกวนอะไรเงี้ยอ่ะคุณจะตอบยังไง
มัน โอ้เอาให้หน่อยนะแล้วก็จะเออมันมันจะไปทางติดเรทอะค่ะ
เอ๊ะ <laughs> มาติดเลทอ๋อติดเลทก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
<chuckles>
ไม่ใช่หมายถึงว่าอ่ะเดี๋ยวจะหอมแก้มทีนึงอะไรประมาณนี้เหรอ
ก็น่าจะ
ประมาณนั้น
<chuckles>
<laughs> ก็ได้ประมาณนั้นก็ได้แต่เข้าใจ
ก็ถ้าดีๆหน่อยก็หอมแก้ม
อืมแต่ถ้าไม่ดีอะครับ
ก็เริ่มนั่งตักแล้วค่ะ
อ๋อโอเคก็ครับก็ประมาณนั้นโอเคเฮ้ยออกจากตรงนั้นก่อนครับเดี๋ยวอ้วนดึงตัวเองออกไปจากตรงนั้นก่อนโอเคเรียบร้อยอ้วนดึงออกมาออกนะฮะอ่ะ
ค่ะ
<laughs> แต่ถามหน่อยนะฮะข้อเสียมันเพิ่มอยู่ที่หนึ่งนะสมมุติว่าคุณมีแฟนอยู่เป็นคนไทย แล้วคุณอยู่เดนมาร์กเนี่ยมันระยะทางนี่ก็สำคัญนะ ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้ามีแฟนที่ไทยเคยมีแฟนที่ไทยก็กลับไปหาเขาบ่อย
บ่อย
กลับไปทีก็ทีละสองสามเดือน
อ๋อก็คือกลับไปทีก็อยู่สองสามเดือนอยู่จนหายอยากเลยเอาง่ายๆ
ใช่ค่ะ
อยู่จนเบื่อกันไปเลยแล้วค่อยกลับ
ใช่ค่ะแล้วก็กลับปีละครั้งสองครั้งบางทีก็สาม
บางทีก็สามครั้งอืมเอาแล้วแต่ความคิดถึงถูกต้องไหมถ้าเป็นแฟนถ้าเป็นแฟนที่รู้สึกว่าแบบโอ้โหคิดถึงมากๆเลยก็จะไปบ่อยกลับบ่อยเลยไม่สนเลยโควงโควิดไม่กงไม่กลัวด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะใช่
อืมประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะสุดท้ายแล้วก่อนที่จะไปเบรกสามนะฮะสุดท้ายแล้วคุณการมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนในเราของคุณไหมในชีวิตจริงอ่ะ
ก็ถ้าเข้ามาก็ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็พร้อมจะ
ครับผม
support ทุกอย่างค่ะ
โอ้โห support ตั๋วเครื่องบินได้ไหมฮะแบบไทยเดนมาร์กอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ
โอ้โหข้อดีคืออย่างหนึ่ง
ถ้าได้เป็นแฟนก็พร้อมจะ support ทุกอย่างค่ะ
ข้อดีของคุณอย่างหนึงก็คือคุณเป็นสายเปย์ด้วยนะถ้าถ้าให้พูดเนี่ย
ว่าคะ
ถ้าถ้าเขาเดือดร้อนอะหรือว่าอะไรอะ
ไม่จะเรียกว่าเป็นความสุขของเราด้วยดีกว่า
เออใช่ที่ได้ให้คนที่เรารัก
ใช่เพราะว่าไม่ชอบไม่ชอบเอาเพราะจะรู้สึกเหมือนเราจะไม่เป็นตัวของตัวเองเวลาเราเอาจากเขา
เข้าใจ อืม แต่ถ้าแฟนเราชอบเอาอะครับ
อันนั้นก็ได้ค่ะไม่ขัด
อ๋อโอเคไม่ขัดนะฮะโอเคหมายถึงเอาอกเอาใจอะครับอืมใช่คุณคุณก็ไม่ขัดถูกต้องไหมล่ะเอออืมโอเคครับ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะชอบให้เอาใจ
เฮ้ยครับคุยไปหืดขึ้นคอไปนะครับสำหรับคุณนะครับคุณการครับผมอ่ะมาถึงช่วงสุดท้ายที่คุยกันสเปซสปะไปเรื่อยแล้วนานแล้วอ่ะคุณการครับคุณ
คะ
จะเปิดวาร์ปให้เราหรือไม่เป็น
อืม
เปิดหรือไม่เปิดครับผม
ตอบเลยไหมคะ
ตอบเลยฮะ
เออได้เงินเพิ่มไหมคะ
ได้เงินเพิ่มก็ได้แสนยังไงฮะคุณคุณที่จะเอาจะเอาอีกห้าหมื่นจะให้ไม่มีหนี้จริงๆนะ
ก็อยากโละหนี้ให้หมดเลยอ่ะ
ฮะอ่ะได้ได้อ่ะให้อีกให้อีกห้าหมื่นเอาให้
อยากโละหนี้ เปิดค่ะ
เออเปิดเอ้าเปิดเป็นอะไร
เปิดเป็นไอจีก็ได้ค่ะ
เฟซหรือไอจีอ่ะโอเค
ไอจีค่ะ
ไอ จี อ่ะครับอ่ะจัดมาเต็มที่
G A N underscore K M ค่ะ
G A N G A N underscore อะไรนะฮะ
K M ค่ะ
K M K M นี่นะฮะก็ไปกดติดตามกันได้การ เค เอ็ม และแล้วทวิตนะฮะทวิตชื่อช่องชื่อช่องที่ stream อยู่
ทวิต I'm so lazy อีค่ะ
I'm so lazy ครับก็ไปติดตามกันได้นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณการมากนะฮะคำพูดหรือว่าอะไรที่อ้วนล่วงเกินอะไรไปก็อยากให้เข้าใจเพื่อความบันเทิงนะโอ้ขอกราบขออภัยนะครับผมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะอย่าไปคิดมากนะสวยๆครับสุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆคลับไหมฮะเผื่อเขาจะไปติดตามติดตามกันอะไรจะฝากถึงเขาไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากช่องไว้ด้วยค่ะ
ครับฝากช่องไว้ได้อ้อมอกอ้อมใจถูกต้องไหมฮะจุกเองพอจะมีเพลงสักเพลงหนึ่งให้คุณการก่อนที่เราจะจากจากกันไปไหม
โอเคค่ะ
มีครับมีครับจักรยานมาครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ นี่นะฮะมอบให้เป็นเงินสดนะหนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งแสนหกหมื่นจากรถไถตามม้าลายนะครับไถแทบตายได้ไร่เดียวนะฮะขอบขอบคุณมากๆนะคุณการแล้วคุณคุณหรือว่าคุณเลซี่นะที่มาร่วมสนุกกับรายการเราวันนี้เป็นไงรายการนี้สนุกไหมหรือว่า
สนุกดีค่ะตลกดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากเอาที่ความจริงเอาความจริงพูดได้เลยถ้าไม่สนุกก็บอกได้เลย
จริงๆค่ะสนุกชอบค่ะชอบ
อ๋อครับขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากก็อย่าลืมนะถ้าใครชอบคลิปนี้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปด้วยนะฮะวันนี้ก็เพียงพอแต่เพียงเท่านี้พวกอัววันนี้พวกอัวทั้งห้าคนขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะฮะสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
แดนหน่อยฮะ
เต้นไม่เก่งค่ะ
ไอ้อยากไปถ่ายรูปยังเนี่ยของพี่อ่ะ
ถ่ายแล้วพี่
เพลงคุ้นๆนะคะ
ทำไมครับ
อ้าวแปลว่าคุณแปลว่าคุณไปส่องบ่อยอะเด็
<chuckles>
ส่องบ่อยนี่คือใครครับส่องใครฮะ
เอ้ยไม่พูดหรอกครับจริงๆต้องพูดหรอกจริงๆอะ
แบดพอยังแบดพอหรือยัง
<chuckles>
เพลงเก่งเลยเขาเลยอ่ะเพลงเก่งเขาเลยนะเพลงเนี้ย <laughs> เพลงเก่งเขาเลย
เพลงเก่งเขาเลยเหรอ เหรอ เพลงแบบหลอกเลยนะ
เพลงเก่ง
เพลงว่าหลอกเลยนะ
เพลงเก่งเขาเลยอ่ะตัวเนี้ย
อ่าร้ายจริงๆนะร้ายจริงๆนะผู้ชายผู้ชายคนนั้นเนาะ ร้ายจริงนะ
<chuckles>
ชอบจริงอ่ะอ่ะแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับครับ